สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ปุกกี้จะพามาชมกิจกรรมพิเศษ กับพิธีเปิดโครงการตามรอยพระราชา และการชมศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์พิษณุโลกค่ะ ซึ่งถือเป็นการตามรอยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส และสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยานำทีมโดยดรดนัยจันเจ้าฉายค่ะ หากพร้อมแล้วเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
พระราชวังจันทร์หรือศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทย เพราะเป็นสถานที่เสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นที่ประทับขณะทรงดำรงตำแหน่งพระอุปราช เมื่อครั้งเมืองพิษณุโลกยังมีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของกรุงศรีอยุธยากรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นเขตโบราณสถานที่ครอบคลุมพื้นที่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ และเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว อีกหนึ่งจุดสำคัญที่คนไทยควรได้มาเยี่ยมชมและสักการะ คือพระอนุสาวรีย์พระสุพรรณกัลยา ณ ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กองทัพภาคที่ สาม ค่ะ ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานแห่งเกียรติยศของพระวีรสตรีไทยผู้งดงาม ด้วยทรงเสียสละเพื่อชาติและแผ่นดินประชาชนคนไทยจำนวนมากจึงต่างมากราบไหว้และประกอบพิธีบวงสรวงสักการะเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณตลอดมา รวมทั้งดรดนัยจันเจ้าฉาย ประธานมูลนิธิธรรมดี พร้อมคณะที่ได้มากราบสักการะในโอกาสจัดกิจกรรมพิเศษเยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดี ซึ่งตั้งอยู่ในค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสกองทัพภาคที่ สาม เพื่อศึกษาเรียนรู้องค์ความรู้ด้านเกษตรกรรม ต้นแบบแห่งความมั่นคงทางอาหาร ตามแนวศาสตร์พระราชา ในการแก้ไขปัญหาความยากจน แก่เกษตรกรพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างค่ะ
ดรดนัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องปุ๊กกี้ครับ
โอกาสพิเศษแบบวันนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ ดรดนัยคะ
โอ้ก่อนอื่นต้องขอบคุณทีมงานที่มาติดตามกิจกรรมของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรามาเยือนเมืองพิษณุโลกสองแคว
ค่ะ
เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะครับ เป็นเมืองที่มีพระพุทธชินราช มีธรรมะที่ยิ่งใหญ่เกือบ
ค่ะ
เจ็ดร้อย ปี พระมหาธรรมราชา มีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส มีสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยานะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายมากๆ วันนี้เราก็เลยตั้งใจมาทำโครงการตามรอยพระราชาที่นี่ครับหัวใจสำคัญเลยก็คือว่าเรามาศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ
อืม ค่ะ
เมืองพิษณุโลกสองแควเป็นเมืองที่ประสูติของทั้งสามพระองค์ กิจกรรมไฮไลท์มากๆเลยก็คือพิธีบวงสรวง
อืม
ดวงพระวิญญาณบูรพกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์นะฮะซึ่งจัดขึ้นนะครับอย่างสมพระเกียรติที่สุดในค่ายพระนเรศวรกองทัพภาคที่สาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกพระองค์แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราก็ถวาย พระเกียรติสูงสุดต่อพระพี่นางสุพรรณกัลยา อันนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งใจมาทำกันถึงที่นี่ที่เมืองพิษณุโลกสองแควครับ
มาถึงที่เลยนะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะดรค่ะ
ครับสาธุครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณดรดนัยมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้มากเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
กิจกรรมครั้งนี้ ดรดนัยจันเจ้าฉายพร้อมคณะ ได้เยี่ยมชมโครงการต่างๆ ภายใต้โครงการทหารพันธุ์ดี เช่น โครงการผลิตแพะพระราชทาน ชมการให้อาหารแพะ การฝึกแพะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้อย่างเหมาะสม และไปยังศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน ได้เห็นถึงกระบวนการพัฒนา ตลอดจนการกระจายเมล็ดพันธุ์คุณภาพสู่เกษตรกร ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเป็นต้น นับเป็นการมาร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามารถนำองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมการเกษตร ไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และต่อยอดเพื่อร่วมขับเคลื่อนสร้างความมั่นคงทางอาหาร และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ